แบบท่า สี่
ฉันมากมายขนาดไหน
เดี๋ยวเราขอ
ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธออยากให้รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบเธออย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
ฟ้าจำ ฟ้าจำ pattern ได้ ฟ้าจำ pattern ได้ดี
ยังห่วงใยแต่เธอที่ของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยเธอที่ของเรายังพอมีความหมายโปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ยังลงสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนที่หมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าที่ของเรายังพอมีความหมายโปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลย
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก เขาไม่ได้เป็นคนเต้นเก่ง ไม่ได้มี dance skill มากมาย แต่ว่าเหินฟ้าเนี่ยเป็นคนทำอะไรทุกทีเขาจะมีความเชื่อชัดเจนท่าคุกเข่าเนี่ยใครทำไม่ดีมันเกิน เพลงอะท่าเนี้ยถ้าทำไม่ดีไม่มันเกินเพลงมาก แต่เขาเป็นคนทำท่าคุกเข่า และพอดีและ blend ลงนะเนื่องจากแม้กระทั่งครูพินว่าเซียนๆแล้วทำท่าคุกเข่าก็ยังเขินเลย นึกออกว่าแต่ว่าถ้ารู้สึกจริงๆท่าไหนๆที่เรารู้สึกมันจะพอดีหนูรู้สึกไหมว่ามัน ไม่ได้เกินเลย พี่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้จะอยู่รอดไหมแล้วหนูก็ทำมันรอดพี่อู๋ชอบมาก แล้วก็โอเคมันอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเสียงอาจจะอ่อนอะไรแล้วแต่นั่นคือการบ้านของหนูแต่ในเชิงภาพและเชิง
ไว้ใช่ไหม
dance มันคือสไตล์ที่ออกมาชัดเจน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี ดีมากต่างเบียร์เข้าใจปะอย่างเงี้ยก็คือเพลงกับภาพมันไปด้วยกัน เข้าใจไหมคะ มันพอดี แล้วมันก็ทำให้เราอินที่เราจะไปด้วยกับเขาโดยเราไม่ได้ดูเลยว่าท่ายากหรือง่าย ใช่ปะ มันอินเนี่ยเวลามันถึงจุดเนี่ยนี่คือจุด ความคิดสร้างสรรค์ choreograph เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การนำพาให้ choreograph กับเพลงไปด้วยกันและสื่ออารมณ์และจนคนรู้สึกเนี่ยคล้อยตามอันนั้นคือจุดสูงสุดของการเป็น artist ไม่ใช่ท่ายากและไม่ใช่ความสามารถ อย่างเดียว get ปะ
ขอบคุณครับ
อันเนี้ยดี
ฟ้าครับจริงๆจริงๆไอ้ท่าอันแรกอ่ะมันดังนิดนึงแต่ท่าอันหลังอะพอดี
โอเคครับ
เอออันนั้นอะพอดีแล้วเดี๋ยวลง
ที่ร้องด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่อันนั้นอะพอดี
โอเคครับ
ใช่มันแรงไปพอมันแรงไปปุ๊บมันกลายเป็นดึดโดดออกมาแค่นั้นเองอย่างอื่นดีหมด
โอเคครับเมื่อกี้มันมาตาม feel
เออโอเค
เออใช่
จ้ะ
พี่อู๋ดูได้อีกคนหนึ่งค่ะอยากให้พี่อู๋ดูค่ะ ติมค่ะ ติมกับเทน เชิญค่ะพี่บอสเชิญค่ะ